บ่าวทองสิมาเฮ็ดไอ้ข้าวปุ้นกินพี่น้องเอ้ย นี่ ซอยผักก่อนมื้อนี้ ขั้นตอนใหญ่ๆ แหละมันแซ่บ นี่ก็ใส่ ใส่นี่ หั่นหมากถั่วบัดนี้ นี่หมากถั่ว เองพี่น้องเอ้ย เฮ็ดข้าวปุ้นแบบธรรมดาพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดกะทิ ส่ำนี้แหละ นี่หมากถั่ว กะหล่ำปี นี่กะหล่ำปี เฮ็ดเท่าที่มีพี่น้องเอ้ย ต้องหยังหลายดอก แซ่บคือกัน <laughs> ซื้อเขากินก็น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย กินพอสิแซ่บก็เบิดแล้ว ไม่อิหยังอันนี้ ซื้อมากินเองซ้ำแล้วไป เฮ็ดกินเอง อยากส่ำใดก็กินส่ำนั้น นี่ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือหัวปลีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ซอยหัวปลีเฮาก็ต้องใส่เกลือก่อนบาดนี้ ใส่เกลือ เพื่อบ่ให้มันดำพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือใส่กะละมัง ใส่กระซ้ำนี่แหละ นี่ เพื่อบ่ให้มันดำพี่น้องเอ้ย แช่น้ำเกลือไว้ ปอกไปปอกมาเหลือแค่นี้ หัวปลีก็ได้ ซอยหัวปลีกันเด้อ ไป ผักหลายๆ นี่แซ่บคือกันนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่นี่ อยู่เขาขายอยู่ตลาดนี่ เขาจะมีไอ้ผักส้ม คือผักกาดดองนะครับ มีใส่นำ แต่ว่าบ่าวทองนี่บ่มักปานใด นี่มักแบบนี้แหละ ผักกาดดอง เพราะของเขามีผักกาดดอง เอ้ย มีหลายอย่างอะ แต่ว่าบ่าวทองสิเฮ็ดแบบง่ายๆ สามสี่อย่างก็พอแล้ว เคียงก็น้อยหน่อยพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว เคียงก็ได้ บ่ได้เลือก นี่ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ คันเราใส่น้ำเกลือนะสิใสมันบ่ดำพี่น้องเอ้ย มันก็มี3อย่างอะไร4อย่าง หัวปลี กะหล่ำปลี ผักบุ้งจีนแล้วก็ถั่วฝักยาว มาบัดนี้สิตำน้ำยา กระเทียมพริกป่น แล้วก็น้ำตาล ตำก่อนเด้อ ตำพริกกระเทียมก่อน นี่สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ แล้วก็เอากะปิใส่น้ำพี่น้อง กะปิใส่ จักหน่อย ลืมไป ต้องใส่กะปิน้ำพี่น้องเอ้ย ตำกะปิก่อน นี่ใส่กะปิน้ำเรียบร้อยนี่ เป็นประมาณนี้ แล้วก็เริ่มจะเอาปลาดุกใส่แล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาดุก น้ำยาปลาดุก แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย บ่คือทางไทยเหนือเด้อพี่น้องทางไทยเหนือทางเชียงใหม่เชียงรายเขาสิใส่แบบน้ำเงี้ยวคือน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว เขาจะเอาดอกงิ้วใส่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวทองบ่เคยกิน ว่ามันเป็นแนวใด บ่เคยกิน เพราะว่าเคยไปอยู่เชียงใหม่เชียงรายแต่ว่า บ่ทันได้มีโอกาสว่าสิชิมพี่น้องเอ้ย ป่นหนึ่งผักลวกผักนี่โอ้ยสุดยอดเลยแหละ แต่ว่ามื้อนี้สิ เฮ็ด น้ำยาข้าวปุ้นก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิตำยกๆตำ ตำให้มันละเอียดแล้วก็ไปคั่วอีกทีหนึ่งพี่น้องให้มันหอม นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตโดนๆกินเทื่อหนึ่งบ่แม่นสิได้เฮ็ดกินตลอดเด้พี่น้องเอ้ย ซ้ำสิมีโอกาสได้กินเฮ็ดกิน คันซื้อเขาก็แพงแล้วก็ บ่ถูกปากนำเพราะมันหากเขาเฮ็ดจักจั่งใด บ่คือเราเฮ็ดเองเราเฮ็ดเองนี่ห่วยแซ่บเด้แซ่บเอาเองอยู่ดอกจักคนอื่นเขาสิว่าจั่งใดก็บ่ฮู้กัน บาดนี้ก็สิมาคั่วหอมแดงพี่น้องเอ้ย นี่หอมแดง นี่สิเอาปลามาใส่พี่น้องนี่ปลา ตักปลาใส่คั่ว
ไว้ที่หัวหอมสิไหม้
คั่วจักหน่อย นี่ คั่วให้มันหอมพี่น้องเอ้ย นี่ เติมน้ำใส่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ใส่หม้อโลด นี่ทุกคน นี่น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาขนมจีน เป็นตากินบ่พี่น้อง ใช่ ใช่ เนี่ย น่าทาน น่าอร่อยมากครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ย พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มากินข้าวกับบ่าวทองเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ ได้ขนมจีนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอง นี่ มีพริกเผา กะปิ นี่ ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น นี่ น้ำยามัน ปลาดุก แล้วก็เลือด ว้าย เทใส่เลยลูก ง่ายๆ พี่น้องเอ้ย มา มา แซ่บเนาะบ่าวทอง มา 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 โอ้ย นี่ โคเละโคเละเลย เนี่ย ข้าวปุ้นเฮ็ดเอง กินเอง แซ่บเอง พี่น้องเอ้ย นี่ มา ลุยบัดนี้ กินเพื่ออยู่พี่น้องเอ้ย มา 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 กินกับบ่าวทองนี่ นี่ แซ่บ ตุ้ยกับกะปินี่ โอ้ย แซ่บ กินกับพริกเผาพี่น้อง โอ้ย เข้ากันดี กะปิ บุ๋ย แซ่บ หอม ก้อนเลือด เมื่อกี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกบ่พอ 20 นาที แดดเปรี้ยงเลยบาดนี้ ว่าแฮงฮ้อนคักบาดนี้ พี่น้องเอ้ย นี่ กะปิ แซ่บ ก้อนเลือด ลมแฮงๆ นะพี่น้อง แซ่บ ตุ้ยกะปิ แซ่บ พริกก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย เผ็ดหลาย บ่ไหว สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองแหน่เด้อ อีกสิ่งหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวทองเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย สบายดี